เราขายแต่กาแฟดำล้วน ดังนั้นนอกจากเมล็ดเยอะแล้วยังมีวิธีการให้เลือก
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะแบบไหนนะคะแม่
วิธีการแบบดริปค่ะ หรือ pour over เสน่ห์ที่สำคัญที่สุดของกาแฟดริปก็คือ
แบบดริป
รสชาติมันจะเปลี่ยนทุกอุณหภูมิที่ลดลง วันนี้อารมณ์เบิกบานอยากกินกาแฟที่มันโอ้กึ้งกังสดชื่นกินแล้ว อารมณ์ดี เราเริ่มต้นมาเปิดร้านกาแฟ
ได้อย่างไรคะแม่
เพราะว่าอยู่บ้านมานาน แก้วที่สองเราจะใช้วิธีการที่เรียกว่า
อันนี้
โมกาพอต อย่างที่บอกมันคือ
โมกาพอตนี่ตัวนี้เลย
ใช่โมกาพอตมันคือ
ชี้ให้ดูก่อน
โมกาพอตสไตล์เราที่ไม่เหมือนใคร
อย่างอย่างนี้
กาแฟที่ขายในร้านทั้งหมดเราไม่ได้ตามใจลูกค้านะคะ
ค่ะ
เราตามใจตัวเราเองว่าเราอยากขายอะไร
อ๋อ
แล้วเราจะรู้จักกาแฟของเราดีที่สุดในแต่ละตัว ควรชงด้วยวิธีไหน ควรใส่น้ำที่เท่าไหร่ ควรจะเป็นน้ำอะไร
ค่ะ
บดขนาดไหนถึงจะได้รสที่ชัดเจนและพอดี
ค่ะ
กาแฟมันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากค่ะ คนจะไม่เข้าใจว่าแกอีกแค่กาแฟแก้วหนึ่งทำไมเรื่องมันเยอะจัง เขาไม่รู้หรอกว่ากาแฟที่มันกินเอารสไม่ได้กินเอาฤทธิ์มันแตกต่างกัน
อืมส่วนใหญ่คนที่มาลูกค้าค่ะที่มาหาแม่มาสั่งแม่เขามีให้แม่คิดให้ไหมคะว่าแม่วันนี้ชงอันนี้ให้กินหน่อยให้ดื่มหน่อยมีไหมแบบไม่เลือกอ่ะ
มีค่ะแต่
คิดไม่ออกอ่ะแม่เลือกให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณแบบโอมากาเสะนะนะ
ใช่ใช่
อ่าน้อยค่ะเพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะให้เราโอมากาเสะ
แฟโอมากาเสะ ค่ะ
แต่เราก็ต้องถาม
ค่ะ
ความสมัครใจเขาก่อนว่า
ว่าชอบ ประมาณไหน
คนเราอารมณ์ไม่เหมือนกัน
อืม
วันนี้อารมณ์เบิกบานอยากกินกาแฟที่มันโอ้ฟึ้งฟังสดชื่นกินแล้วอารมณ์ดี วันนี้อารมณ์ขุ่นมัวทะเลาะกับเมียมาแต่เช้า ก็อยากกินกาแฟอะไรที่มันแบบมืดๆทึมๆเพื่อให้มันรู้สึกตื้อๆมันจะได้ใช่ไหมเหมือนกันค่ะ
อ่า ค่ะค่ะ กาแฟสาย dark
กาแฟแต่ละวันก็ไม่เหมือนกัน
มันก็เป็นการอะไรที่แบบ relax เหมือนกันเนาะแบบชิลๆเวลาแบบจริงๆถ้าไม่มีอะไรแบบกระทบจิตใจหนูมานั่งร้านกาแฟก็ได้นะแม่เอาจริง
อ่ามันคือเป้าหมายส่วนใหญ่ของคนสมัยนี้ค่ะ
แล้วมัน เนาะ
คิดอะไรไม่ออกไปร้านกาแฟ
เวลาแบบ
จะทำงานไปหาเพื่อนสังสรรค์ร้านกาแฟ
จริง มันดื่มด่ำนะสำหรับหนูนะมันดื่มด่ำได้เขาเรียกว่าได้หลายมูด
ปกติ โดยเจตนาของผู้ผลิต หม้อกาแฟตัวเนี้ยคือ moka pot คืออีลุงเนี่ยอีลุงเบลติเนี่ย
พอ ค่ะ
เขาอยากให้มันเป็นการทำกาแฟแบบเอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่
โดยแบบ manual เพราะว่ามันมีมานานก่อนไอ้พวกล็อกพวกอะไรที่จะเกิด
ค่ะ
ฉะนั้นคนสมัยก่อนเมื่อไม่ได้มีเครื่องเขาก็จะใช้ตัวเนี้ย เป็นการทำช็อตเอสเปรสโซ่เอาไปใส่นมดื่มหรือดื่มกาแฟเข้มๆเพราะว่าธรรมชาติของคนอิตาลีจะดื่มกาแฟเข้มมาก
ค่ะ เนอะที่อิตาลีหนูเห็นเขาแบบชอบมีอะไรแบบเนี้ยเป็น moka pot อะ
มันมันต้นกำเนิดมาจากเขาค่ะอีลุงนี่ก็คือเป็นคนอิตาลีเหมือนกัน
แบบใช่ไหมใช่ไหม ค่ะ อ๋อ
เขาเรียกกันหม้อลุงหม้อลุงใช่ค่ะหม้อลุงเขาเรียกกันหม้อลุง
Italian man อ๋อหม้อลุง โอเค
มันก็คือกาแฟ ที่ชงผ่านเครื่องนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
ระบบการทำงานของมันก็คือเราใส่น้ำลงไปในนี้
ค่ะ
แล้วก็ใส่ ใส่ ไอตัว กาแฟของมันเนี่ยลงไป ปิดฝา อย่างนี้เอามันวางบนเตา แล้วพอมันต้มเดือดน้ำกาแฟมันจะไหลลงมานี่ ฮะแค่นั้นวิธีการทำงานของมัน แต่ ป้าไม่ได้ชงให้เป็นเอสเปรสโซ่เราจะชงให้เป็น drip ที่มี body
เด็ที่มี body
ฉะนั้นกาแฟเราไม่ได้บดหยาบไม่ได้ใช้กาแฟเข้มจนดำที่เขาคั่วเรียกว่าคั่วเข้มมันจะมีวิธีการต้องรอแป๊บหนึ่งอันนี้จะใช้วิธีใช้เวลาหน่อย
ได้ค่ะ แม่คะสมมุติว่าเอออย่าง พอเรามีอายุมากขึ้นหนูเคยได้ยินว่าคือดีแล้วที่ต้องใช้สมองแม่ว่าจริงไหมคะ
จริงค่ะเพราะว่า ถ้าเราไม่ได้ฝึกสมองเอาไว้
ค่ะ
ส่วนที่มันจะขาดหายไปก็คือประสาทการจำการรับรู้
ค่ะ
ส่วนหน้า ส่วนหลังจะยังคงยังอยู่คือเราจะเลยจำแต่ความหลัง
อ๋อ
ข้างหน้าจะหายไปละจะไม่มีอนาคตละจะจำไม่ได้ละ
ค่ะ
หรือปัจจุบันก็อาจจะหายไปด้วยแล้วแต่คนเป็นมากเป็นน้อย
อ๋อ อืม
การที่ได้ใช้ความคิด หรือ ฝึกทุกวัน มันจะทำให้
ค่ะ
ความจำเราดีขึ้น
เป็นทริคนะคะนี่เป็นทริคเนาะ
นี่คือเห็นว่าทำไม
หนูกลัวหนูลืมอ่ะ
ควรทำอะไรไม่ควรอยู่บ้านเฉยๆแต่ถ้าบางคนยังมีไฟอยู่ยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราได้ทำอะไรที่มันยังรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า
ค่ะ
ไม่ได้เป็นคนแก่กะโหลกกะลาอยู่ไปวันๆมันก็คือความรู้สึกที่ดีของเขานะ
ค่ะ
ฉะนั้น อย่าไปดับฝัน
ดับไฟค่ะ
อย่าไปดับฝันคน คน
ที่เขาเริ่มมีอายุ
สูงวัยเลยใช่
จริงค่ะ
เขายังอยากทำอะไรอีกตั้งเยอะแยะและที่สำคัญที่สุดพวกคุณจะเข้าใจไหมว่าการที่
เนาะ
ปลดเกษียณแล้วเนี่ย
ค่ะค่ะ
มันเป็นเวลาแห่งอิสระเลยนะ
อื
เขาสามารถทำอะไรก็ได้ที่เท่าที่อยากจะทำ
ม ที่อยากจะทำ
เพราะว่าบางคนก็ อยากออกจากบ้านอ่ะมีจุดหมายหน่อยวันนี้ไป
ค่ะ
ได้ไปเจอเพื่อนละ มีเพื่อนใหม่ๆละ
ค่ะ
ได้เรียนรู้เรื่องกาแฟละ กลับไปไปชงดริปเองกินเองก็ได้ ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้
ค่ะ
เพราะของเราไม่ได้มีน้ำตาลเสิร์ฟ
ค่ะ
เราไปร้านที่ไม่เคยเสิร์ฟน้ำตาล
อืม
ฉะนั้นมีแต่กาแฟกับความร้อน กับน้ำร้อน รสชาติเป็นไง ดื่มได้ไหม
ดื่มได้ค่ะ
น่ะ
ชอบ
ใช่ไหม มันอาจจะใช้เวลานิดนึง
ค่ะ
คือตื่นมากว่าจะต้มน้ำ กว่าจะมางุมมากะลาหยิบ dripper มาวางกระดาษมาใส่บดกาแฟเอากาแฟมา มันอาจช้า แต่นั่นคือการที่ทำให้คุณจดจำได้ว่าในแต่ละ
ต้องทำอะไร
step ต้องทำอะไรบ้าง
นี่เป็นข้อดีนะคะหนูว่า
นั่นเป็นข้อดีค่ะ
สำหรับคนสูงวัย
ใช่และอย่างที่บอกอะวิธีที่ดีที่สุดเลยคือ
ค่ะ
คุณได้ฝึกสมาธินะ สามนาทีนะ
ค่ะการดริปกาแฟ
ทำทุกวันทุกวัน มันจะแก่กล้าขึ้นเอง
ค่ะ
ไม่ต้องพูดถึงเรื่องธรรมะ เอาแค่คุณมีความรู้สึกว่าคุณคิดอะไรได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
มองปัญหาได้ทะลุขึ้น มองโลกบวกขึ้น
ค่ะ
นั่นแหละ
อย่างนี้ใช้เวลากี่นาทีในการต้มคะแม่
เอ่อ จริงๆเนี่ยมันควรใช้ระยะเวลาไม่เกินสองนาที เพราะว่าถ้า เพราะว่าเราใส่น้ำร้อนเพื่อย่นระยะเวลา
ค่ะ
ถ้าเราใส่น้ำเย็น มันจะใช้เวลาในการต้มนาน ทำให้กาแฟมันโดนความร้อนนาน
ค่ะ
มันจะมีศัพท์เฉพาะว่าเบิร์น ก็คือมีความไหม้ๆอะ มีกลิ่นไหม้ๆขึ้นมา อันนี้มันน่าจะแบบ ไม่เกิน ไม่ควรเกินสองนาที แต่ว่า เวลาที่เราทำเมนูเนี้ย ในร้านเราเสิร์ฟแต่เย็นเท่านั้น เราไม่เสิร์ฟร้อน เพราะว่าเมื่อกาแฟมันโดนต้ม แล้วมันจะไปซ้ำกับ ไซฟอน ไซฟอนเราเสิร์ฟร้อนเราไม่เสิร์ฟเย็น แต่อันนี้เราเสิร์ฟเย็นไม่เสิร์ฟร้อน เพราะเราอยากให้มันเป็น buddy กัน เดี๋ยวมันก็จะหมดเวลาแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปิด เพราะมันจะพุ่งใส่
อืม อืม
อ่า พอกาแฟมันถูกต้มจนมันเดือด จนมันไหลลงมาขนาดเนี้ย
ค่ะแม่
มันจะทำให้กาแฟมันกระด้าง ยิ่งเราเอามันไปน็อกเพื่อที่จะใส่น้ำแข็ง รสชาติกาแฟมันจะไม่ฉ่ำ
ค่ะ
เราก็เลยแก้ไขโดยการหลังจากน็อกแล้ว เอามันไปเช็ค
อืม
เพื่อให้กาแฟมันนุ่มนวลขึ้น
ค่ะ
ดื่มง่ายขึ้น
กลิ่นมาแล้วกลิ่นมา
เราเริ่มต้นมาเปิดร้านกาแฟ
ได้อย่างไรคะแม่
เพราะว่า อยู่บ้านมานาน ไปเที่ยวก็แล้ว ไปเรียนโน่น ไปเรียนนี่ก็แล้ว
ค่ะ
ออกจากบ้านไปวัดทำบุญก็แล้ว เงินก็หมด ชีวิตก็ไม่ได้อะไรดีขึ้นมา ก็เลยคิดว่าทำอะไรดีเนาะ
อ่า
ได้ออกนอกบ้านด้วยได้ตังค์ด้วย ได้เจอคนด้วย
ค่ะ
เพราะว่าถ้าอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้คุยกับใครอัลไซเมอร์ถามหาแน่นอน
ค่ะ ลืมแน่นอน
ใช่
ก่อนที่แม่จะ ตอนทำงานนะคะอดีตที่ผ่านมาในการทำงานแม่ทำอะไรมาคะ ก่อนเกษียณ
ก่อนเกษียณ
ค่ะ
เริ่มต้นจากมือปืนรับจ้างก่อนค่ะ
มือปืนรับจ้างเป็นไงฟังแล้วดูเป็นยังไง
ค่ะ ก็คือทำ ทำหนังสือ
ค่ะทำหนังสือ
เขียนคอลัมน์อะไรเงี้ย ไม่ได้อยู่เป็นที่เป็นทาง
ค่ะ
เป็นฟรีแลนซ์ อันนี้คือโมกาพอตเขียน
ใช้ชีวิต โมก็พอร์ต
เป็นคนสุดน่ะ
โอเค
ก็แล้วหลังจากนั้นมาก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราทำอะไรดีเนาะ
ค่ะ
อะไรที่เราคิดว่าเราทำได้ แล้วทำแล้วได้ดี
ค่ะ
พอที่จะขายได้ ขนมก็ไม่เป็นกับข้าวก็ไม่ใช่ กาแฟนี้แหละ คือเราทำกินทุกวัน
ค่ะ
คนสายอาชีพเราต้องเข้าใจอยู่ เวลาจะปิดต้นฉบับ มันจะเป็นอะไรที่แบบ
เป็นไงคะแม่
กาแฟเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึงมาก ตาต้องสว่าง ความคิดต้องแล่น
ค่ะ
ก็เลยกาแฟนี่แหละค่ะ
เป็นจุดเริ่มต้น
เป็นจุดเริ่มต้น แล้วบ้านเรากินกาแฟทั้งบ้าน
อืม
มันก็สะสมกันมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ เริ่มมาจากกาแฟโบราณสมัยก่อน แล้วเราก็คั่วกาแฟตั้งแต่สมัยโน้นมากาแฟดำๆ
ค่ะ ค่ะ
เห็นอาแปะข้างบ้านก็คั่วใส่ถั่วเขียวใส่ ข้าวโพดใส่เม็ดมะขามเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าของกาแฟเขาก็คือเป็นโอเลี้ยงโอยัวอะไรทั้งหลายแหล่นั่นแหละหนูต้องดื่มตอนที่มันยังมีฟองอยู่
ค่ะโอ้โห อ๋อ โอเคขออนุญาตนะคะ มันจะมีฟองติดปากด้วยแน่เลยเนี่ย อืมหนูว่ามันนุ่มนวลกว่าค่ะ
กลิ่น
ใช่หนูว่ากลิ่นมัน soft ลงกว่า
แต่
เข้มกว่าไหมเอ่ย
ถูก
อ่ะเดาถูกดีใจอ่ะ
มันมีความหนักกว่า ที่ความว่าเข้มกว่าของหนูก็คือกาแฟมันมี body ของมัน อย่างที่บอกมันจะเป็นการชงที่ทำ body กาแฟให้ชัดขึ้น เต็มปากเต็มคำมากขึ้น คือพูดง่ายๆเหมือนกินกาแฟแล้วมันมีเนื้อ
ค่ะ
แต่เนี้ยมันจะเบาๆบางๆหอมๆสดชื่นกินแล้ว
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ ค่ะอันนี้มัน light กว่าใช่ไหมคะใช่ light อันนี้ตัวเนี้ย
light กว่าค่ะ
light กว่าตัวนี้จะหนักกว่า
อืม
ค่อนไปทางแบบแน่นนุ่มนวลแน่นนุ่มนวลแบบแน่นพูดไม่ถูก
แต่ก็นุ่มนวล แล้วก็หอมฮะ
ต้องลองต้องมาลองกันเอง
ต้องลองต้องลอง
ค่ะแม่หนูอยากถามว่าสมัยก่อนที่แบบเขาคั่วกาแฟกินกาแฟกันนู่นนี่นั่นเขาอ่านหนังสือพิมพ์ไปด้วยป่ะคะแม่
หลายอย่างค่ะ ไอ้คำว่าสภากาแฟก็เจอจากร้านกาแฟนั่นแหละ
ค่ะ อืม
ก็คือเช้าเช้าคนก็จะไปนั่งร้านกาแฟกัน
ค่ะ
กาแฟ ปาท่องโก๋
ค่ะ
ขนมครกอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อขนม
มันก็คือสภากาแฟเช้าๆไปนั่งเลือกคุยกันเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
อะไรที่ในแต่ละวันมันเกิดขึ้นสมัยก่อนมันยังไม่มี
ค่ะ
วิทยุ
อื
ก็ยังน้อยอยู่ทีวีอะไรเงี้ย
ม ค่ะ
วันนี้ Talk o l Town
ทำไมถึงเป็น มาเธอร์ โรสเตอร์ คะแม่
มาเธอร์ โรสเตอร์ มันคือการ มันคือการตั้งชื่อร้านเพื่อ แสดงตัวตนของเรา แสดงที่มาที่ไปของเรา มันคือการสื่อความหมายให้รู้ว่า เราจะขายอะไร มาเธอร์คือแม่คั่วก็คือเม็ดกาแฟ
ค่ะ แม่ครัวนั่นเอง
คั่วกาแฟแม่คั่วนั่นเองคือบอกคนตรงๆว่า
อ่า
เราขายกาแฟที่แม่เราคั่วนะ
ค่ะ
มันคือความแตกต่างจากคนอื่น มันคือการสื่อสารตรงๆ แต่สิ่งหนึ่งที่คนเห็น
อืม
ด้วยความที่ ร้านเรา มีกระแส เร็วมาก
ค่ะ
นับตั้งแต่วันที่เปิดได้แม่แค่ไม่กี่วัน เพราะว่ามันอยู่ในช่วงคาบต่อคนณเวลานั้นยังไม่ค่อยรู้จักคำว่า Coffee Stand
ค่ะ
ยังไม่ค่อยได้เจอ ไม่ค่อยได้เห็น นอกจากความเป็น Coffee Stand ร้านเล็กๆแล้ว โดยรูปแบบแบบ Grab and Go คือมาซื้อแล้วก็ไปมาซื้อแล้วก็ไปแล้ว อันหนึ่งที่เขาไม่เคยเห็นก็คืออีนี่
ใช่
ที่เราใช้อยู่ในบ้าน เราพามันออกมาเดินนอกบ้าน
จุดขายมากเลยนะหนูเห็นหนู
ใช่ แล้วมันก็เลยเป็นต้นแบบให้ใครหลายๆ
ว้าวเหมือนกัน
คนที่อยากจะเปิดร้านแล้วทุนน้อย หันกลับมาใช้มัน
ค่ะ
เพราะมันสามารถกดช็อตไปใส่นมเป็นลาเต้ กดไปใส่น้ำผลไม้อื่น
อืม
ใส่น้ำมะนาว ใส่น้ำอะไรก็แล้วแต่ได้
ค่ะ
ทำให้คนที่คิดอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ไม่ต้องลงทุนเยอะ เริ่มจากน้อยๆ ทำหน้าบ้าน ขายดิบขายดีเทน้ำแทท่า มันก็คือต้นแบบของมัน
อืม
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ อีกคนที่ยืนกดอยู่ในร้านเล็กๆนั่นน่ะ เป็นคนผมหงอก ยืนกดอยู่ ในร้านที่ใช้เครื่องสมัยใหม่ และร้านรูปร้านแบบใหม่ ซึ่งไม่ค่อยได้เจอ มันก็เลยกลายเป็นที่ฮือฮาจากกระแส
ค่ะ
แล้วคนก็เลยคิดว่า
อืม
อ๋อ ลูก
ค่ะ
ทุกอย่างลูกเป็นคนกำหนด โดยให้แม่เป็นตุ๊กตา
ค่ะ อืม
แต่เขาไม่เข้าใจหรอกจริงๆแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันเกิดจากตัวแม่ทั้งนั้น อย่างที่บอกอะอยู่บ้านเหงา อยากออกไปข้างนอก อยากไปทำอะไรที่มัน สนุก
ค่ะ
มีตังค์ได้นิดหน่อย ไม่กินเปรี้ยวกินหวานตามภาษาคนแก่เนาะ
ค่ะ
ก็เลยมีความรู้สึกว่า เออ ขายกาแฟนี่แหละ ถึงได้ชวนลูกไปหาร้านกันไหม อ่า
ค่ะ
จากเดิมทีที่เขาเคยชวนไปขาย ไปออกบูธ ไปออกงานของเขางานของเขา
ค่ะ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 
ไปช่วยเขาทำ ก็ช่วยกันนั่นแหละ มีความรู้สึกวันหนึ่ง เฮ้ย มัน มันทำได้เนี่ย มันขายได้นี่
ค่ะ
ใช่ไหมเรา
เรามองเห็นทางแล้ว
อ่ะ มองเห็นทางแล้ว มีทางสว่างเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไปชวนลูกหาร้านเปิดกันไหม เอาเล็กๆ เท่าที่กำลังเราไหว ที่สำคัญค่าใช้จ่ายมัน ค่าเช่า มันไม่พอ ถ้าเราหาได้ไม่พอ วันหนึ่งขายได้สามแก้ว
ค่ะ
สองแก้ว ลูกมีจ่ายให้ พอเขาทำงานมีเงินเดือน
ค่ะ ค่ะ
เอาเงินเดือนที่ต้องให้แม่ไปจ่ายค่าเช่าร้าน เรา happy ละ
อืม
เพราะเราได้ออกนอกบ้านเช้าก็มาหย่อนไว้มาส่งไว้
ค่ะ ค่ะ
เย็นก็ปิดร้าน เขาก็มารับกลับบ้านไป กลับไปกลับด้วยกันไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มขึ้น อันนั้นก็คือความกดนั่นเลย แต่สิ่งหนึ่งที่คนไม่เข้าเข้าใจก็คือ อ๋อ ลูกเริ่มต้นทำให้แม่เป็นตุ๊กตา
ค่ะ
มันก็เลยเหมือนกับมีจุดขายสร้าง story สร้างเรื่องราว
ค่ะ
คนก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วแม่คั่วกาแฟ
ค่ะ
แล้วสมัยก่อนที่เราเปิดร้านขายทีแรกๆ เราไม่ได้คั่วเครื่องด้วยนะคะ
ค่ะคั่วมือ
เราคั่วด้วยกระทะ ใช่ค่ะ ใช้กระทะบ้านๆนี้แหละค่ะ ทุกอย่างเริ่มต้นมาจากบ้านหมด
อันนี้รสมือแม่ของจริงถูกไหมคะ
คั่ว ใช่ค่ะ ยืนอยู่นั่นแหละค่ะ ปิดร้านไป กลับไปบ้าน
ค่ะ
หลับไปในรถ
อืม
พอไปถึงบ้านตื่นมาคั่วกาแฟ
ค่ะแม่
คั่วกาแฟเสร็จแล้วถึงได้นอน แล้วก็ตื่นเช้าไปทำอย่างนั้นเนี่ยค่ะ อยู่ทุกวัน แต่ด้วยความที่เราคั่วจากกระทะ ฉะนั้นจำนวนในการคั่วหรือแบบ เอ่อ กรัมแต่ละครั้งที่ใช้คั่วมันไม่ได้เยอะ
ค่ะ
เราคั่วขายเองในร้านเล็กๆ ก็ไม่จำเป็นต้องใหญ่โตโอฬารก็เล็กๆก็คั่วมันทุกวัน เปลี่ยนเม็ดไปเรื่อยๆ นั่นคือสาเหตุทำไมร้านเรากาแฟเม็ดเยอะให้เลือกเยอะ
อืม
เพราะเราคั่วเองแล้วเรา หม้อหนึ่งที่เขาเรียกภาษากาแฟเขาเรียกว่าแบตมันไม่ได้ใหญ่
อ๋อค่ะ
คั่วเล็กๆร้อยกรัมอ่ะ ดริปได้ละห้าแก้ว
ได้
ขายทั้งอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี
เดี๋ยววันนี้ต้องให้คุณแม่โชว์
หลายๆตัวได้ค่ะ
คั่ว
แต่ว่าเราไม่สามารถทำในนี้ได้เนาะไปทำข้างหลังที่มันมีอากาศถ่ายเท
ได้ค่ะแม่ได้ ได้ค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวจัดการให้ จะเอาเม็ดตัวเดียวกันนี้แหละ
ได้ค่ะ
มาคั่ว
ได้ค่ะ
เพื่อจะได้กลิ่นของมัน
ได้แต่ให้ทุกคนได้เข้าใจไปเลยว่าแม่คั่วเองของจริงเขาไม่ได้สร้าง
ค่ะ ค่ะ
story นะคะนี่มันเกิดจากเรื่องจริง
มันเกิดจากจริงเรื่องจริง
ใช่ในการใช้ชีวิตประจำวันของแม่นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่าแม่จะคั่วยังไง ค่ะ โอเค เริ่มเลยค่ะ
อันนี้ที่เราใช้คือสามร้อย
อ่า สามร้อยกรัมเหรอ
สามร้อยกรัม
สามร้อยกรัม
ถ้าจะสังเกตใต้เตาแก๊สเราจะมี แผ่นรอง
แผ่นรองเพื่ออะไรคะแม่
ใช่เพื่อให้กับ ไฟที่มันอยู่ มันจะสม่ำเสมอ มันจะไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
โดนความ ร้อนโดยตรงจาก
ค่ะ
แก๊สอันที่หนึ่งอันที่สองคือ
ค่ะ
มันจะ สม่ำเสมอของมันตลอดเวลา
ค่ะ
มันไม่ได้ ร้อนๆเย็นๆบูบๆเงี้ย
ค่ะ
มันก็เลยมีแผ่น แล้วก็ที่
กลิ่นดีมากเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย
ใช่ แล้วที่สำคัญก็คือกาแฟตัว ไอ้เตาหรืออุปกรณ์ที่ใช้
ค่ะ
ก็คือไม่ได้เป็นของใหม่นะคะ ดูเตาแล้วก่อน
อืม
มันคืออายุเตาที่เราใช้ตอนตั้งแต่เมื่อสี่ปีที่แล้ว
แม่ถ้าเราเผลอทำเป็นให้มันเหมือนคั่วเข้มแบบไหม้อย่างเงี้ยเป็นไรไหมอะสมมติสมมติแบบแม่เคยเผลอปะแบบ
อืม
ไม่เคยใช่ปะคะ
ใช่ เพราะว่าเสียงกาแฟเนี่ยค่ะ เวลามันแปะเนี่ยมันจะเตือนเรา
ค่ะ อืม
ถ้ามันแบบ เราปล่อยให้มันไปคั่วไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ให้มันแปะอีก คือแปะมามันจะสามครั้ง ก็คือครั้งแรกแปะของมันน่ะนะ
ค่ะ
แปะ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  แล้วถ้าเรายังไม่ปิดเตา เรายังคั่วมันอยู่ คั่วไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ที่มันแปะกันเยอะๆ ครั้งที่สองมันก็คือการคั่วกลาง
ค่ะ
แล้วถ้าจะให้มันแบบ เข้มเลยก็คือมันก็จะเริ่ม เสียงอย่างเงี้ย แต่มันจะรัวกว่านี้ แล้วก็สีมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเข้ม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 ใช่
อืม เข้มเลย
นะ ที่ว่าอย่างที่บอกว่าที่มันไม่ค่อยไหม้ไม่เคยไหม้อะเพราะว่า
ค่ะ
เราอันที่หนึ่งก็คือเราควบคุมไฟมันอยู่มันไม่ได้แรงไป
อ๋อค่ะ
กาแฟมันก็เลยมีโอกาสสุกโดยทั่วถึงของมัน
อืม
อันที่สองเลยก็คือ อ่าเราดูสีมันได้อยู่ไง
ค่ะ แม่คะคั่วเข้มคั่วอ่อน feeling ในการเวลาดื่มมัน
เหมือนไม่เหมือนกันค่ะ
ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะมัน
อันที่คั่วอ่อนที่สุดก็คือจะให้รสชาติของกาแฟอยู่ครบเต็มที่มากที่สุด
อืมค่ะ
ถ้าคั่วกลางมันก็บางสิ่งมันก็หายไปแต่ถ้าคั่วเข้มนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย
ค่ะ อืม
อาจจะเหลืออะไรได้บางบ้างเหมือนกันแต่ไม่ทั้งหมด
ค่ะ อืมค่ะแม่
ผลที่ดีที่สุดของการทำคั่วเข้มก็คือการเอากาแฟไปผสมอย่างอื่น
อ๋อถึงจะดีแต่ถ้าเพียวแนะนำเป็น
ใช่ ถ้าเปียวแนะนำเป็นคั่วอ่อนค่ะ ก็คือเป็น
ค่ะอืมเราจะ
หรือคั่วกลางสำหรับคนที่ชอบกินกาแฟเข้มเท่านั้นเอง
ค่ะ อ๋อค่ะ
เนี่ยค่ะ เนี่ยมันเริ่ม เนี่ยสีมันเปลี่ยนเกือบทั่วแล้วเห็นไหม
อืม
มีบ้างเหมือนกันที่ยัง
ขาวๆอยู่
ขาวอยู่แต่มันก็ไม่ได้สม่ำเสมอกันหรอก
อืมไม่ค่อยได้
เพราะว่ามัน
ค่ะ
มันคืองานคราฟต์เราต้องเข้าใจมัน
ละเอียดอ่อนจริง
ใช่ มันจะไม่ได้เหมือนกับคั่วเครื่องที่โอ้ยสวยสดใสเคลือบเม็ดกันได้เหมือนกดทุกตัว
งานนี้ก็คือสุดความอดทนนะหนูว่า
โอ้โห
สุดยอด
การคั่วเงี้ยอัตราการสิ้นเปลืองเยอะค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
มันมีโอกาสกระเด็นกระดอนออกนอกกระทะ
<laughs> ใช่ นี่
ไปค่ะ ไปข้างนอกกัน
ได้ค่ะ
มันไม่มีรูเลย
ค่ะ เสน่ห์ของเปลือกกาแฟเนี่ยแหละค่ะ เสร็จแล้วก็ต้องรีบเก็บแล้วก็รีบรีบปิดเลยใช่ไหมคะแม่
ไม่เป็นไรอะค่ะ
อ๋อจริงๆมันก็ทิ้งไว้ได้ไหมอ่ะ
จริงๆแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการอ่ะมันต้องเริ่มตั้งแต่ตอนที่เรา ลากระทะก่อนจะเทอ่ะ
อืมค่ะ
เราอาจจะแบบปิดกระทะแล้วก็ทิ้งมันไว้
ค่ะ
ให้มันเซตตัวสักแป๊บหนึ่งก็ได้
ค่ะอ๋อ
เหมือนกับเวลาเรา คั่วเครื่องที่เราปล่อยมันลงมาแล้วเราให้มันหมุนเห็นไหมเครื่องใหญ่ๆที่เขาทำกันอ่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ถ้าเป็นหนูหมดหมดกระจาดแล้วนะหก ฝึกจิตนะเนี้ย
โอเค
เช็คนิดหน่อย ได้แล้วกาแฟแม่คั่ว
อ่า มาเธอร์ โรสเตอร์ โกดเกตหรือว่า มาเธอร์ โรสเตอร์ ประตูผีอีกร้านหนึ่งของ มาเธอร์ โรสเตอร์ นะคะ เปิดทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น หยุดสองวันจันทร์และอังคารค่ะ เพราะเป็นคนขี้เกียจ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่พิมพ์นะคะ ที่มาให้พวกหนูเนี่ยได้ดื่มด่ำกับการทานกาแฟแบบ เขาเรียกว่าอะไรมีความแตกต่างอ่ะมันไม่เหมือนใครอ่ะเข้าใจปะเออนั่นแหละชอบมากๆอย่าลืมมาติดตาม search เลยนะคะ มาเธอร์ โรสเตอร์ ประตูผีวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะที่คั่วให้หนูดู
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ